ต้องให้มันมีจักเครื่องจักกลางเขาจึงเฮ็ดไปได้ ถ้าเขาบ่มีหยังเสียเลยนี่บ่ได้เดี๋ยวนี้มันเพราะว่าเฮ็ดอันนั้นมันติดหนี้เขาอยู่เด่น ติดหนี้เขาอยู่สี่แสนกว่าเด่น
อ๋อ
แค่นั้นเลย
เบิดล้านที่พุ่นเด้
ข้างใต้พุ่นติ
อืม
อันผู้ใหญ่ๆอยู่พุ่น
อ๋อ
มอง พังตัวนั้นลงไป
อืม
แล้วเอาดินไปใส่หัน ยังบ่ทันอยู่อยู่เพราะว่ามันดินใหม่เขาเขาเฮ็ดยามแล้งเนาะยามนั้นมันก็มันฝนตกมันก็
ครับ
มันบ่อยู่มัน ก็ให้เขายาอยู่ดิเขาก็ไม่มายาอยู่ตอนเฮ็ดอยู่นี่ยาอยู่สองเที่ยก็ยังบ่ ไปปิดหม่องนึงก็ไปออกหม่องนึงอยู่ มันดินภูเขามันต้อง บ่ทันมีเอาบ่มีเงินนี่ล่ะคันมีเงินน่ะเฮ็ดเป็นเอาแต่มันสิอยู่รวด ว่ามันมัน นั่น
ขออนุญาตขออนุญาตติดไมค์กูเลยเด้อค่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์เขาได้เดี๋ยวติดไมค์เสียง
เสียงปู
บ่เสียง
ว่าความมันนี่มันก็ได้อันนั้นได้ก็ได้ นี่เด้ แต่ว่ามันค้างค้างเพราะว่าเฮามันเฮ็ดแบบบ่มีเจ้านะว่าอาตมานี่มันเฮ็ดตาสันจุติแต่มีตำได้เด้บ่ได้ไปวิ่งเต้นแล่นหานะ
อืม
อยู่แบบ ธรรมชาติไปได้นี่ แล้วแต่มันสิเกิดสิมีนะ ก็เป็นผู้มาก่อร่างสร้างฐานอยู่นี่แต่ที่แรกเลยเลย มาอยู่นี่จนว่าเฮ็ดเป็นวัดเป็นว่าขึ้นมาจนปานนี้ล่ะ
อยู่ได้จักปีแล้วครับอยู่นี่
สามสิบสามปีสามสิบสี่ปีนี่
ตั้งแต่แต่ตั้งวัดอยู่นี่
อ่าแต่มาตั้งอยู่นี่นี่แต่ก่อนอยู่ในอำเภอสองดาวพุ่นละวันมอง เรื่องที่พุทธสมโภชอยู่หั่น วันวันที่เขาถวายกุฏิเป็นไป สวดมนต์หันอยู่ โอ้ แต่ว่ามีนั้นก็ทุกข์น้ำมันนั่นวัดนอกก้อนเฮา มีแขวก็ทุกข์น้ำแขวคันบ่มีก็ทุกข์น้ำมันอีก คันมีแล้วมารุ่นมันก็สิไปก่อนเฮาคันมีไปแล้วนี่สองเล่มเนี่ยขาดออกแบบบ่รู้สึกตัวยำจำหุ้งคำแรกมื้อนั้น มื้อรุ่นไว้อีกแขวเล่มสองคือกันเนี่ย กูสิค่ายหรือบ่ค่ายบ่ ตัดสินใจค่ายมาแล้วมันเสียสมภารเจ้าวัดวันทุกพระมหากษัตริย์วันใครอยู่ในตำแหน่งใดก็สิทราบดีนี่แหละ ทุกเพราะภัยธรรมชาติก็มีทุกข์เกิดมาก็เป็นทุกข์เพราะว่าชาติปีทุกขาชาติเกิดเป็นทุกข์พยาธิก็ทุกข์มีโรคภัยเบียดเบียนก็เป็นทุกข์ สิ่งใดบ่สมหวังก็เป็นทุกข์วันมันมีทั้งสุขทั้งทุกข์คุกเข้ากันไปแต่ว่าบาปนี่กู เขาวันนั้นแล้วเขาก็ เอาทุกข์มันเป็นที่ไปจากกันบัดบ่มีผู้ปกป้องบ่มี
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ผู้ ใหญ่เพิ่นบ่เพิ่นมีผู้ต่อต้านเนี่ยจำจะละทิ้งสิ่งทั้งปวงแล้วก็จากไปทำอุเทศสี่ขอนี่แหละบาน บานเฮาแท้เฮานี่มันมีบุญวาสนาบารมีสูงส่ง เพราะอย่างว่าที่เพราะว่าเฮาได้เกิดเป็นมนุษย์ มันควรมาเฮ็ดมันแบบนั้น ทุกข์ก็มีจริงพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่มีทุกข์สมุทัยนิโรธอย่างหนักเลย บาดนี้ เป็นทุกข์หนักอันนี้ ทุกข์บ่ไหวยุกยาบ่ไหวยาเทศก็บ่ไหวก็มีตั้งแต่พุ่นแล้วกองไฟใหญ่พุ่นแล้วยาซุ่มใหญ่ เขา เชิงตะกวันเขาเม่น เขาพุ่นบาดออกจากทุกข์ตัวนี้มันบ่ทุกข์อีกต่อไปนี่บำเพ็ญบารมีมนุษย์เฮานี่เป็นผู้บำเพ็ญบารมีได้สั่งสมเอาบุญได้แล้วก็มันมันมนุษย์เฮานี่ล่ะเพราะว่าเฮาการศึกษาก็สูง บาดนี้หัวก็สูงบาดนี้อย่างน้อยก็จบประถมสี่ประถมสองประถมสามสิ นี่ละบาดนี้ให้มันกลุ่มมันห่มแต่ขวางบาดอย่าไปคิด คนเฮานี่ก็ จะไปคิดในทางมันผิดศีลผิดธรรม จังก็เช่นไปฆ่าตัวของตายนี่เป็นอนันตริยกรรมเนี่ย พวกนี้มันเป็นบกรรมบดีมันบ่ให้เฮ็ดบ่ให้สร้าง แต่เจ้าหมูแต่เห็ดแต่เป็ดแต่ไก่แต่หมากวางมางูควายไปเขายังฆ่ามันตายเลยเขาได้รับการศึกษามีวัดมีว่ามีว่าพุทธศาสนาสอนนี่เขาเป็นคนหูผู้ดีอยู่นี่เขาอย่าไปคิด แนวเนี่ยมันผิดทางผิดธรรมเนียม ความแล้วก็ผิดศีลธรรมมันดีงามมันเป็นอนันตริยกรรมมันหาร้อยชาติสมบัติทุ่มไปฆ่าตัวตายก็ได้ว่า ปล่อยไว้บ่ผู้เยื่นด่วนก็บ่เกินร้อยเศร้าปีดอกว่าก็ตายแต่ว่าคนตะกอนนี่พอได้อยู่แต่ว่าซุมื้อนี่ย่านบ่ถึงอยู่
ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบนี่ก็จะหายากอยู่เด้
ครับ
เพราะหยังเพราะว่าเพราะมันขึ้นอยู่กับการอยู่การกินการบริโภคอุปโภคคนเฮามันได้ใส่ปอกใส่ปุ๋ยได้สารเคมีหน้ามันไปยังสั่น
ครับปูให้
แต่ก่อนนี่
ครับปูให้พรปีใหม่ญาติโยมครับวันนี้
ก็บ่มีสิ่งอื่นใดดอกนอกจากพรบานนี้พรก็คือพรมีมีอายุวันนะสุขะพละนี่ละอายุวันโนสุขังพลังนี่ละพรอันนี้ละพรคือหนึ่งเขาคิดดีทำดีพูดดีนี่ละเขาก็ที่ประสบความสำเร็จได้ถ้าเขาคิดดีทำดีพูดดีประพฤติดีปฏิบัติดีนี่ตอนนี้ละบาดส่วนอายุวันนะสุขังพลังนั่นก็มันก็มาจากเขานำโภชนากายอาหารน้ำเราก็มานำอิสอานิสังสผลตั้งแต่เขาแต่ศาสตร์ปางกวนเขาพร้อมเพราะว่าเขาได้บำเพ็ญบารมีมาหลายแต่ก็อายุมันคนนี้ขอให้คุณญาติคุณโยมสิ่งใดสิ่งบ่นั่นนะก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา บุญกุศลสิ่งใดที่ญาติโยมได้ทำได้บริจาคมาจะ พุ่นจะมือรู้เดียงสาภาวะขอจงมาร่วมกันเป็นมหันตเดชานุภาพจนบรรดาในท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญยิ่งยิ่งด้วยอายุวันนะสุขภทวีคูณบริบูรณ์ด้วยสรรพสิ่งมิ่งมงคลในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อจงทุกประการเทินเอวังอ๋ออันนี้เป็นทุก
สาธ
สาธุสาธุสาธุกันเลยครับ
ุ สาธุ
อ่าตัวมันออกลูกกับแม่มันน่ะงามงามแล้วมีผู้ออกผู้หนึ่ง
ฝันมาเลยครับปู่ฝันเห็นอีเห็น
อีเห็นอมเฮานี่งามงามแล้ว
ฝันเห็นอีเห็นอม
ตอนนี้ไม่เห็นครับท่านผู้ชม
อืม
อาตมากับผู้ออกผู้หนึ่งอยู่น้ำกันน่ะได้บอกว่ามันมีลำห้วยอย่างนี้โอ้ยเห็นมันงามแท้ๆว่างามแท้ๆว่าท่าน
อืม อืม
อืม
มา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 จับมาจับผู้ออกว่าท่าน
อืม
อาตมาเจียวไปเลี้ยงว่าท่าน แล้วมาจับโอ้มันมีแต่ตัวผู้ก็มีตัวแม่ก็มีว่าท่านเออพอดีเลี้ยงเลี้ยงว่างามดีไหม ก็เลยไป จับมันหล่น มันก็คุ้นๆนึงอ่ะงามมาท่านตัวมีแต่ตัวงามๆนะ
อีเห็นนะ
อีเห็นนั่น
อีเห็นเป็นตัวไหนไม่เห็น
รู้จักไหม
เห็น
อีเห็นว่า
พี่รู้จักไหมอีเห็นน่ะ
เห็นโอมเห็นต้น
เห็น
ภาษาไทยเรียกอะไร
ตัวตัวคล้ายๆกับหมา
อีเห็นละอีเห็นนั่นละ
อ๋ออีเห็น
เขาเรียก
พี่พันพี่พันรู้ไหม
เออ
บ่อย่างว่า
ที่เห็น
พี่พันอยู่ชายแดนนะ
เออ
อืม
พี่พันอยู่ชายแดน
อยู่อยู่ชายแดนน่าจะรู้นะ
แต่ภาษาเขมรน่าจะรู้นะแต่ว่า
นี่ครับ
ภาษาเขมร
ภาษาไทย
นะครับ
ก็เรียกอะไร
นี่คือเลขที่อยู่ใน
จักแล้วยังว่า อีเห็นอะไรวะ
กล้วยนะครับผมท่านผู้ชมเห็นไหมครับผมดูดู
ฝันเห็นแต่อีเห็นไหมครับติปู
ชัดมากนะครับท่านผู้ชม
แม่นละมีแค่นี้ละ
อืม
ผู้ฝันเห็นนี่เห็นได้
อืม
นี่อาจารย์ตีเส้นนี่
เป็นตัวไหนปู่ ปูตีแค่นี้
โอ้
หนึ่งห้าเจ็ดกับสองหกเจ็ด
ตีตีเป็น ตัวนี้เนาะครับ
นี่ละตีตัวนี้เลย
ตัวตัวไหนกับปู
ครับเอฟซีแฟน
หนึ่งห้าเจ็ดกับสอง
หนึ่ง
ช่องกะ
หกเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อ
เพราะว่า
กับสองหกเจ็ด
ครับเด้ออันนี้
หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดกับสองหกเจ็ด
ความฝันปูเนาะ
หนึ่งห้าเจ็ดกับสองเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดกับสองหกเจ็ดโอ
ครั้บ
หนึ่งห้าเจ็ดกับสองหกเจ็ดครับผู้ชมครับผม
แอด แอดจะให้ดู
หนึ่งห้าเจ็ดสองหกเจ็ดนะครับเด้อครับเป็นเลขความฝันของปูแล้วฝันเห็นเป็นอีเห็นนะครับ
แป๊บเดียวนะครับก็แคปหน้าจอไว้ดูเองนะครับแคปหน้าจอไว้ดูนะครับ จะให้ดูแป๊บเดียวนะครับ
ฝันเห็นเป็นอีเห็นเนาะ
ครับผม
อ่าเห็นนี่เห็นอมเขา
อีเห็นอีเห็นอม
ครับอีเห็นนะครับอีเห็นอม
มันงามพอมันได้ลูกๆมันก็มันก็น้อยก็เลยตีทีหนึ่งถ้ามันสองมากก็คืออันตมากับโยมผู้หนึ่งนะผู้ชาย
อืม ครับ
ผู้ชายมันก็น้ำหา อาตมานี่ก็น้ำเจ็ดคนเดียวนี่
สี่นี่ไหมพี่ว่า
ผู้ชื่อขึ้นอยู่นี่นี่
นี่ไหมสี่นี่
นี่ซีซีดิ
แต่ว่าตัวนึง
อู้อัศจรรย์นะครับท่านผู้ชม
ล่างแปด
นะครับผม
นะครับผม
หาแล้วว่าถึงมันบอกออกแปดที
เอานะครับมาลองมาเห็นเบิ่งเด้อครับนี่
โอ้ยคือเดียวกับมีผู้ใดอยู่ดอก
ห้าเจ็ด แม่นบอกห้าเจ็ดได้เนาะ
ห้าเจ็ดตรงกับเลขความฝันเรานั่นแหละนี่
นี่ปูนี่กล้วยกล้วยขึ้นนั่นเลขเลยหาเจ็ดเลขปูเลยนี่ความฝันนี่
เลขเลขขึ้นอยู่กล้วยกับปู
ปูเลยเจ็ดเลยเกย
อืม
พอดีมาเห็นพอดีผมมาเห็นอยู่นี่
เลขเลขขึ้นเลขกล้วยน้ำมาดิ
ครับ
เอออยู่ในกล้วยเลยสี่ก็มี
แมน ครับ
เนาะแบ่งปัน
น้ำ
ตรงกับเลขผู้ฝันพอดี
ญาติธรรมเนาะปู่
แมนห้าเจ็ด
เสเสเสเบิ้งเสเสเบิ้
นี่นี่
นี่ครับนี่นี่
งเบิ้งน้ำเนี่ย
นี่คล้ายๆอันนี้คล้ายๆศูนย์เนาะ
ครับ
โอ้
ศูนย์วะนี่ ศูนย์เป็นศูนย์สองตัวแล้วตัวนี้เป็นห้าเจ็ดจะชัดมากเลยเนาะ
ครับชัดมากเลยครับเป็นหกก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้
โอ้นี่หาหา
อืม อืม
เป็นเลขไทยเนาะ
ครับ
มันงามงามอาจารย์เลยก็พอออกผู้หนึ่ง
ครับผม
พอออกกันก็มีผู้หนึ่ง
เห็นก็หายเนาะ
แต่ว่ามาจับจำเห็นก็หาคือเก่าพอออกก็น้ำหาคือเก่านะ
เห็นก็หา
ครับ
อาจารย์ไล่ยานมันขึ้นเป็นหกท่าน
อืม
อ
ดอกน้ำเลยกันไว้
ื ม
เลยตัวนี้ก็
ครับ
จำนวนคนก็คือว่ามันมีสอง
ครับ
โยมกับอาตมาก็เลยยานมันขึ้นจากหนึ่งเป็นสองก็เลยไหลเกี่ยวไว้เลยนี่ตัวนี้
อืม สองหกสองหกเจ็ด
มันมีเท่านั้นอืม อ่า
บางครั้งมาตัดเอานะปูเนาะมักสองตัวก็ตัดเอาเนาะ
อ่าเอาสองเอากะไว้เลยหาเจ็ดกับหกเจ็ดไว้เลยเนี่ยเอาไว้เลยสอง
อืมอืมไปย่ำเอาเนาะ
นี่มันเข่าแท้แล้วนี่
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นง่ามนี่ง่ามน้ำเงินน้ำทองนี่
มันก็ ครับ หนึ่งหาเดี๋ยวผมตีให้หนึ่งหาหาเจ็ดเนาะเขาเป็นสองตัวเนาะปูเนาะเขาย่ำเอาเนาะสองหก
อืม จังว่าอัน
หกเจ็ด
มัน มันก็คุ้นเลยมันก็จับง่ายเห็น
เห็นบ่
อืม
เออจับจับจับพอออกก่อนอาตมาจะไปเลี้ยงว่าหั่น ก็เลย จับ
โอ้สองหกสองเจ็ด
ได้เลย แต่เมื่อมันมีลำห้วยอยู่หั่นมันบ่มีน้ำดอก
สองเจ็ด
ครับ
เรา
นะครับผมตัวเลขความฝันของปู่
อาจารย์ไม่ได้กินเอาไว้ที่ อยู่
สอง
ภูน้อยนะครับฝันเห็นอีเห็น ตีเป็นเลขได้หนึ่งห้าเจ็ดสองหกเจ็ดนะครับ
นั่นแล้วคุณ คนคนลงใส่เลือดหนาคนลงใส่ใบไม้ตัวนึง
แล้วก็อีก
กูบ่พาไปเที่ยวนึง
อยู่เห็นกล้วยนะครับผมเห็นที่กล้วย
บ่พาไปเที่ยวนึงมีหยังบ่
ขึ้นไปเบิ่งดูบ่
เห็นอยู่หน่วยกล้วยเด้อครับเห็นเป็นห้าเจ็ดเด้อครับพี่น้อง
มีหยังบ่นึง แล้วล่ะที่อำเจดีย์พระใหญ่เฮา
แอดเห็นเป็นห้าเจ็ดนะครับเนาะ
พระนั่นแล้วอยู่
ครับผมขอให้ทุกท่านได้เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ
ยังแต่ตัวนั้นเลยถามขึ้นนั่น
พาไปเที่ยวได้ไหมขึ้นเอารถเก๋งไปแล้วพาไปเว้าไปคุย
ทางช่อง แอดมินก็นำเป็นสื่อกลางเป็น
เอฟ ซีถ้าเพิ่นอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำก็พา
แนวทางให้กับทุกท่านนะครับ
ได้มาหา
นะครับผม
สัมพันธ์กันได้นะปูเนาะ
แล้วสำคัญว่าตอนนี้เฮาในขณะนี้
เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านได้ไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
สิมาซอยปู่เฮ็ดแนวใดแนวหนึ่งสินะ
ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ ครับผม ระวังมะกอกหล่นใส่หัวเด้อ
ว่าต้นนี้ได้ใส่ตำบักหุ่งแซ่บ
<laughs> มะกอกเต็มเลยครับพี่น้อง ครับต้นมะกอกอยู่วัดนะครับเต็มวัดอยู่ นะครับผม นะครับส่วนตัวเลขของ ปู่นะครับเป็นความฝันเด้อพี่น้องเนาะ ครับก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับตัวเลขความฝันของปู่ผู้น้อยนะครับฝันเห็นเป็นอีเห็นนะครับ เพิ่นก็ ตีเป็นเลขได้เป็นหนึ่งห้าเจ็ดกับสองหกเจ็ดนะครับ แล้วก็แอดก็เห็นอยู่ที่ ที่อยู่ที่กล้วยนะครับเนาะอยู่ที่หน่วยกล้วยเห็นเป็นห้าเจ็ดกับศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับอาจจะเห็นเห็นอยู่หน่วยกล้วย ห้าเจ็ดนะครับผมนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะครับตัวเลขทุกตัวจบแล้วนะครับผมทุกคลิปนะครับ ที่แอด ได้นำเสนอคลิปลงไปนะครับ ท่านใดได้ชมก็จดไว้ก่อนนะครับผม จดไว้นะครับชอบก็ลองเอาไปลุ้น ดูนะครับลงทุนนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับ ขอให้ท่านจดไว้ก่อนนะครับตัวเลขนะครับ ถ้าชอบค่อยเอาไปลงทุนนะครับผม นะครับสุดท้ายแอดก็ฝากให้ทุกท่าน ลอง ไปพิจารณาดูนะครับผม ครับ ดูแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง